และคลิปนี้สนับสนุนโดย ฟีฟ่าออนไลน์ สาม เล่นทุกวันควันขึ้นหัว คำเตือน หากผู้เล่นแพ้เกินแปดตาจะมีการหัวร้อนเกมมิ่งอยู่นิ่งๆไม่ได้คล้ายคนเสียสติสติสตังไม่ค่อยจะมีความอัปรีก็มาเยือนในทันที เตือนแล้วนะ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับรายการ wannabeFIFA แล้วก็ผมมิสเตอร์จอนวันนี้มาแลกเชลกัน <laughs> นี่ครับก็จะมีการ์ดเนี่ยฮะก็เป็นลุ้น World Best นะ top ห้าสิบ ซึ่งมันน่าจะได้ยากนะแล้วก็มี top ร้อยเป็นบวกห้านะบวกห้าชัวร์ๆเลยแล้วก็มีแคปซูลนะครับผมตาม step แหละนะเงินนิดๆหน่อยๆแคปซูลแล้วก็จำลองลีกนะเดี๋ยวเรารับกันเลยดีกว่าก็มาเริ่มกันที่ top ร้อยกันเลยฮะเป็นบวกห้านะ ไอ ดี น้องแชมป์นะครับโอ้โหวิเอร่าเก้าร้อยมาได้อยู่ราคานะอันนี้บวกห้าชัวร์ๆนะครับผมก็ขอม่วงๆหน่อยแล้วกันจัดมา เตียโก้สี่สิบล้าน เตียโก้สี่สิบล้านว่ะ โอ้ถ้าเป็นตะกอนนี่ดีใจอยู่เหมือนกันนะสี่สิบล้าน โอเคมาที่ลุ้น World Best ตำนานกันบ้างครับนี้ก็เป็น top ห้าสิบนะฮะก็ไม่รู้ว่ามีคนเคยได้หรือเปล่าจากการ์ดใบนี้ มารอเมาส์หาย แล้วก็ ปล่อยครับภาพโอ้ สิบสี่ล้าน แอสปิลิกูเอตานะครับผม อ่านถูกไหม
César Azpilicueta.
โอเค ไอ ดี นี้ก็ได้ประมาณห้าสิบสี่ล้านได้นะฮะเอาละครับผมก็มาอยู่กับ ไอ ดี ไอยุทธนะส่งมาเรียกได้ว่าขาประจำกันเลยทีเดียวรับเลยแล้วกันครับมาไม่ต้องลีลานะครับเรารู้แล้วว่าได้อะไรบ้างเริ่มที่ top ร้อยเหมือนเดิมแล้วกันนะบวกห้ามา นี่เลยฮะเล็งไว้เลยครับหมายหัวไว้เลยครับเก้าร้อยล้าน <laughs> มันต้องได้มั่งละวะแสงม่วงหน่อยก็ได้นะจัดมาแสงม่วง ก็ถือว่ายังดีนะมาลุ้น World Best กันบ้างครับ top ห้าสิบ World Best ตำนานนะมาต้องมาแล้วแหละกดค้างไว้ครับผมเมาส์หายปล่อยเหมือนเดิมสุดเดิมเพิ่มเติมคือ World Best มา อ้อ <laughs> กาก้า กาก้ามานะฮะสิบหกล้านเองว่ะโอ้โคตรดอยเลย <laughs> โอเค ไอ ดี นี้ก็จะประมาณเท่านี้แล้วกันเอาละครับผมก็อยู่กับ ไอ ดี อากอบจินะครับส่งมาแลกเชลเหมือนกันก็รู้สึก ไอ ดี นี้จะเป็น ไอ ดี ที่สามนะครับแล้วก็น่าจะรับแค่นี้แหละของทางบ้านนะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดของผมด้วยนะครับผมโอเคมาขอให้น้องโชคดีเลยกันแลกไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ตามธรรมเนียมครับเริ่มจาก top ร้อยนะบวกห้ากันก่อนเลย นะครับผมอยากรู้ว่าเก้าร้อยล้านนี่มีใครได้หรือเปล่าวะใครได้คอมเมนต์บอกด้วยนะ <laughs> มา top ร้อยบวกห้าครับผม มาหน่อยแสงม่วงเอาหน่อยวะ
Okay.
โอ้ โอ้สิบล้าน รู้สึกว่า ไอดีนี้จะกากสุดนะ <laughs> มา World Best นี่ก็เหมือนกับความหวังสุดท้ายเนี่ยผม ก็ไม่ต้องกดแช่ไว้แล้วฮะไม่ได้อะไรฮะเราก็กดธรรมดานี่แหละ
Surprise!
เฮ้ย เฮ้ย
Surprise!
เฮ้ย กากาก้ากาก้าไอ้เหี้ยเจ็ดร้อยล้าน กาก้า ไอ้สัส รู้สึกว่าไอดีนี้จะกากสุดนะ เฮ้ยก็รู้สึกยินดีมั้งนะทำไมไม่มาไอดีกูวะ กาก้าโอ้โห โอเค ถือว่ามือทองแต่ว่าทองไอดีคนอื่นก็ยินดีด้วยนะน้องอากอฟเนี่ยมาถึงไอดีตัวเองกันบ้าง <laughs> เมื่อกี้กาก้า มากูจะได้กาก้าหรือเปล่าดูดิ World Best สักตัวก็ไม่ขออะไรมาก ขอแค่ไม่น้อยหน้าคนอื่นก็พอ <laughs> ว้าว top ร้อยบวกห้า ขอสักห้าสิบล้านขึ้นไปก็โอเคแล้ว มาจัดมา เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย เจ็ดล้านเก้า โอ้ เจ็ดล้านเก้า โอ้ ไอดีกูเนี่ย มา World Best ปิดฉากสวยๆกดไว้ มันต้องมาแล้วจังหวะนี้มันต้องมา ต้องมา
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
หัวร้อนว่ะแต่แบบพูดไม่ออกอ่ะ คนอื่นเขาแบบ ได้อะไรไม่รู้อ่ะแล้วเราอะไรเนี่ย แปดล้านห้า โอ้ เดี๋ยวไปตีบวกท้ายคลิปกันดีกว่าครับมากับซีรีส์ตีบวกท้ายคลิป <laughs> ดูดิ ดู ดูมัน แปดแปดบวกหนึ่ง ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆไอ้นี้ส่งมาจากน้องแบงค์โพดำนะครับก็ฉันว่านายเสียสติไปแล้วแหละก็ไม่รู้ว่าน้องเขาคิดยังไงนะหรือว่าคิดว่าผมเป็นเทวดาซุปเปอร์ไซย่าอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ใช่เทวดานะครับผมที่จะดลบันดาลการตีบวกแบบ พิสดารอย่างนี้ได้นะครับ แปดบวกสามพอเข้าใจแปดบวกห้าพอเข้าใจแปดบวกหนึ่งมึงคิดอะไร <laughs> ไม่ขัดศรัทธาลุยเลยอย่าไปกลัวอย่าไปหยอง มันต้องมาแล้วเรามีแรงศรัทธาขนาดนี้ชนสิบทีนะครับผมน้องเขาบอกชนสิบทีใจผมอยากจะชนแค่ทีเดียวพอ สองทีแล้วนะ สามทีแล้วครับ สี่ทีแล้วครับเวลาต่อจากนี้ไปให้จดจำหน้าเขาไว้ครับเขาจะอยู่เป็นครั้งสุดท้าย ห้าทีหกทีเกือบลืมนับ <laughs> เจ็ดที มา มาเลย come on แปดที เก้าที มาเฮนเดอร์สัน สิบทีจัดมาให้เด็กมันดู จัดมาให้เด็กมันดูกรอบทองบวกเก้ามา กลัวแล้วตัวสู <laughs> ก็เป็นไปตามคาดนะครับผมสำหรับแปดบวกหนึ่งมันค่อนข้างยากมากตามหลักการกู้คืน <laughs> นั่นไงกูว่าแล้วกำลังจะพูด เอาอะไรก็ตามมา บวกกับหนึ่งการกู้คืนถ้ามันแตกเนี่ย ส่วนมากจะได้ศูนย์นะครับ <laughs> โอเคสำหรับซีรีส์ตีบวกท้ายคลิปเป็นยังไงสะใจกดไลค์ Subscribe ไปด้วยแล้วกัน ก็ น่าจะหมดไปเพียงเท่านี้ปะวะน่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะโอเคสวัสดีทุกคนนะครับน่าจะเป็นอ่า อ่าท้ายคลิปนะท้ายคลิปแลกเชลนะครับก็มาสุ่มกันนะมาสุ่มกันวันนี้ก็รู้สึกเมื่อวานจะโพสต์ไปนะครับว่าให้อ่าถ้าใครอยากอยากจะแบบเล่นด้วยอะไรอย่างนี้ก็ให้แชร์แชร์โพสต์ ให้แชร์โพสต์จาก FANPAGE นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสุ่มแจก วันนี้ก็จะมีเก้าสิบ True หนึ่งใบแล้วก็จะมีห้าสิบ True นะฮะหนึ่งใบตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะก็หนึ่งทุ่มเก้านาที <laughs> นะก็ใครที่แชร์หลังจากหนึ่งทุ่มไปเนี่ยก็จะไม่ไม่ได้เอารายชื่อเข้ามานะครับนี่ก็คือรายชื่อของคนที่แชร์โพสต์นะเป็นสาธารณะนะครับก็เราตามเช็ครายชื่อได้นะ มาสุ่มกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันยาวนะยืดเยื้อนะครับก็เอ่อสองคนนะคนแรกก็จะเป็นเก้าสิบ True คนที่สองก็จะเป็นห้าสิบ True นะครับถามว่าทำไมแจกน้อยจัง มีเท่านี้ครับผมก็แจกไปใต้คอมเมนต์ก็หลายบาทแล้วเหมือนกันนะ <laughs> โอเคสุ่มกันเลยครับ คนแรกครับผมเก้าสิบ True จะเป็นของใคร ของใคร เอส ที แอล นะครับผมยินดีด้วยนะครับ เอส ที แอล เนี่ยก็ ทักมาทาง FANPAGE นะเพื่อติดต่อรับรหัสบัตรได้เลยนะครับผมนะฮะติดต่อมาทาง FANPAGE นะทางข้อความส่วนตัวนะครับโอเคเก้าสิบ True ยินดีด้วยครับแล้วก็อีกคนนึงนะห้าสิบ True นะจัดไปครับห้าสิบ True ฮะ มามาห้าสิบ True เอาไปแลกเชลเอาไปแลกเชล เอ้ย ที เอ็ม เค Sitter นะครับผมโอเคครับผมก็ยินดีด้วยนะครับก็เอาไปห้าสิบ True พอนะเพราะว่ามีแค่นี้นะเอาไปแลกเชลนะครับเอาไปแลกเชลนะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะหากว่ากิจกรรมแบบนี้มันดีหรือว่าผมมีงบอะไรอย่างนี้ก็จะมาลองอ่าแจกดูนะครับเพื่อให้คนดูเนี่ยได้สนุกกันลุ้นกันนะครับใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์ Subscribe ไปด้วยหากว่าสะใจกันแล้วก็ขอให้โชคดีตีไม่แตกสวัสดีบาย